คอนเฟิร์ม ศิลปินสาวระดับโลกวัย สิบเก้า ปี มูฟออน แล้ว พร้อมเปิดตัวรักครั้งใหม่ ไม่พลาดทุกเรื่องราว ลงชื่อสมัครรับจดหมายข่าวรายวันฟรีของ People เพื่อติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้คนนำเสนอ ตั้งแต่ข่าวดาราดังไปจนถึงเรื่องราวที่น่าสนใจของมนุษย์ที่น่าสนใจ ล่าสุด ยี่สิบสอง มิถุนายน สื่อต่างประเทศรายงานว่า โอลิเวีย โรดริโก ป๊อปสตาร์วัย สิบเก้า ปีที่ตอนนี้กำลังคบหาดูใจอยู่กับแซค เบียร์ผู้บริหารเพลงวัย ยี่สิบหก ปี โดยข่าวนี้ได้รับการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แหล่งข่าวเผยว่าพวกเขาคบกันตั้งแต่ซูเปอร์โบว์และพวกเขารักกันมาก โอลิเวีย โรดริโก แยกจากแฟนโปรดิวเซอร์มิวสิกวิดีโออย่างอดัมเฟสเมื่อต้นปีนี้ เจ็ด เดือน ตอนนี้พวกเขาเลิกรากันไปสักพักแล้ว แหล่งข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์